สวัสดีวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky นะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ เอาละครับ เหมือนเดิมทุกครั้งนะ ก็ก่อนจะไปงวดหน้าเรามาตามผลงานของเราก่อน ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยที่ออกไปแล้วในงวดวันที่ สิบห้า กันยายนก็คือวันนี้แหละนะครับ ก็ฝั่งขวามือคือคอนเทนต์ที่ผมได้ทำเอาไว้ล่วงหน้าหนึ่งวันนะ เอามาลงไว้หนึ่งวันเพื่อทำนายผลของหวยฮานอยวันนี้ สวัสดีวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นการทำนายไว้ล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะสำหรับหวยฮานอย เอ่อ ฝั่งขวามือคือตัวเลขที่เราทำนายเอาไว้นะ ฝั่งซ้ายมือคือตัวเลขที่ออกจริงนะของงวดนี้ เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ เลขที่ออก แปด เก้า แปด แปด สี่ เรามาตรวจทานกันทีละชุดเลยนะ ทั้งสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้า ก็คือด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์และ frequency แหละ ผมเริ่มจากสีเขียวก่อนนะ แปด เก้า แปด แปด สี่ อืม ดูแล้วไม่น่าจะถูกกันนะ <laughs> การคำนวณแบบแมทริกซ์นะ ผมกระโดดข้ามไปที่วิธีการคำนวณในแบบ frequency แล้วกันนะ แปด เก้า แปด แปด สี่ แปด เก้า แปด แปด สี่ อืม อันนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ถูกเราจะอยู่นาน <laughs> เรามาดูวิธีการคำนวณในแบบ ตัวเลขรางวัล ผลรางวัลของรางวัลพิเศษแล้วกันนะ ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ เก้า ห้า เก้า สี่ หก ไหนเรามาดูทีละเซตทีละชุดกันสิ เก้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า ห้า เก้า สี่ หก อืม ไม่ถูกเลยครับวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์ ไหนเรามาดูสูตรสีฟ้ากันหน่อยสิ เก้า ห้า เก้า สี่ หก มีถูกตัวหน้าตัวเดียว เก้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า ห้า เก้า สี่ หก อืม วันนี้นี่ไม่มีตรงเลยครับ วันนี้ หลังจากงวดเมื่อวานนะ เมื่อวานถูกไปสองตัวล่างนะ มางวดนี้นี่ไม่ถูกเลยนะ โอเคครับ ไม่ถูกเราก็ไปนู่นเลย ไปทำนายผลหวยฮานอยในงวดถัดไปเลยแล้วกันนะ ผมกดรันโปรแกรม กดเลือกเมนูที่สามเพื่อทำนายผลของหวยฮานอยนะ โอเค ผมไปที่ตารางสรุปผล เป็นยังไงเนาะตารางสรุปผลเนี่ย เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งกันก่อนแล้วกันนะ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ เช่นกัน ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกันหน่อยซิ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันนะครับผมอ่ะลองเลือกดูเลยนะ